สวัสดีค่ะ คนวันที่ 16 นะคะ เลข 1 พระอาทิตย์นำหน้าค่ะ มีความเป็นผู้นำ เลข 6 ค่ะ ก็คือดาวพระศุกร์ก็สามารถจะใช้ชีวิตนะคะ ทั้งงานแล้วก็ทั้งชีวิตส่วนตัวได้อย่างลงตัวนะคะ เลข 16 ค่ะ ในทางโหราศาสตร์ค่ะ เราจะเรียกว่าเป็นเลขโสรสมงคลนะคะ ซึ่งหมายถึงการที่ได้พรนะคะ มงคลจากพรหมทั้ง 16 ชั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นวันที่เขาเรียกว่าจะได้รับพรดีๆจากเทพพงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีการอธิษฐานจิตนะคะ ขอพรแล้วก็ควบคู่กับการทำบุญของเราไปด้วยเนี่ย มักจะได้โชคลาภปาฏิหาริย์ขึ้นมาได้นะคะ ลักษณะของการใช้ชีวิตนะคะ บางทีนะคะ เราการที่ได้รับพรมาแต่เริ่มต้นเนี่ยอาจจะทำให้ชีวิตมีประสบความสำเร็จได้อย่างสูงสุด แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่อยู่ในศีลในธรรมนะคะ อาจจะมีการได้รับนะคะ เรียกว่าการสั่งสอนลงมาจากคนบนฟ้านะคะ ทำให้เกิดความทุกข์เพื่อเข้าหาทางธรรม แต่บั้นปลายชีวิตจะประสบความสำเร็จทางด้านการเงินแล้วก็การงานนะคะ การงานนะคะ เป็นคนที่ต้องใช้สติปัญญาและความจำนะคะที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใช้กลยุทธ์ต่างๆได้อย่างเหมาะสมนะคะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีจิตวิญญาณเป็นนักปราชญ์ฉลาดในหลายเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านงานทางด้านศาสนางานวิทยาศาสตร์นะคะ หรืองานเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ ก็เป็นคนที่เก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนมีเซนส์ค่ะ มีญาณเป็นนักทำนายพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำนะคะ ลักษณะการเงินค่ะ เนื่องจากเป็นคนที่ มีฐานการเงินที่ดีนะคะ ก็มักจะใช้เงินเติมใช้เงินเก่งนะคะ ไม่ค่อยคิดที่จะเก็บนะคะ เพราะว่ามีความสามารถในการหาเงินได้หลายทางนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเก็บออมไว้ก็ดีค่ะ บางครั้งมันเกิดสภาพคล่องนะคะ จะได้ทำให้เรามีความสุขในการใช้เงินได้อย่างพอเพียงค่ะ ความรักค่ะ มักจะมีอารมณ์ร้อนแรงอ่อนไหวโรแมนติก หึงหวงคนรักได้ง่ายนะคะ ชอบแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ แต่ก็มีอารมณ์สุนทรีที่ดีค่ะ รสนิยมดีนะคะ มักจะผูกพันทุ่มเทให้คนรักนะคะ อย่างหมดหัวใจเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดมีการผิดพลาดอกหักขึ้นมาก็จะเข็ดหลาบในเรื่องความรักจนไม่กล้ารักใครนะคะ สุขภาพค่ะ เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งค่ะ นอกจากมีอารมณ์เกี่ยวกับจิตวิญญาณและ 16 เนี่ย มักความเจ็บไข้ได้ป่วยมันจะมาจากความคิดและอารมณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นลักษณะของความคิดและอารมณ์ก็เป็นตัวแปรที่จะทำให้เกิดความเจ็บป่วย หรือการเจ็บป่วยในหน้าที่การงานที่เราทำก็ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราระมัดระวังค่ะ การกินอาหารนะคะ แล้วก็ไม่เครียดเกินไปนะคะ หรือการที่เรากินยานะคะบำรุงต่างๆ เป็นเวลานานก็อาจจะทำให้คนวันที่ 16 นะคะ รู้สึกอ่อนไหวกับปฏิกิริยาเคมีของยาได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันที่ 16 ถือว่าเป็นเลขแห่งความมงคลนะคะ มีความสำเร็จทางด้านงานเงินความรักและสำคัญค่ะ ก็จะต้องเดินบนเส้นทางของหลักธรรมที่ดีด้วยนะคะ เทพเทวานะคะ จะได้ให้พรเราได้ตลอดชีวิตนะจ๊ะ สนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิต เบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคล หรือเปิดไพ่พรหมญาณที่แม่นยำและชัดเจน กับอาจารย์ Anya Prommayan ทักไลน์ ID 5944646 หรือติดตามใน Facebook Anya Prommayan ได้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ